สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร Jane Phatsitta Meeanan เป็นผู้บริหารบริษัท กรีนเวลล์เนสเฮลล์แคร์กรุ๊ป นะคะ ซึ่งบริษัท กรีนเวลล์เนสเฮลล์แคร์กรุ๊ป เนี่ยได้ดำเนินธุรกิจนะคะทางด้านสุขภาพค่ะ และที่สำคัญนะคะเรายังเป็นที่ปรึกษานะคะทางด้านเปิดธุรกิจทางด้านสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล บ้านพักผู้สูงอายุนะคะ ศูนย์เกี่ยวกับการรักษาคนไข้นะคะ หรือการเปิดคลินิกที่เป็นสหคลินิก การเปิดคลินิกความงาม คลินิก Anti Aging นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามี product หลากหลายนะคะ ที่จะตอบสนองนะคะ ให้กับหลากหลายธุรกิจค่ะ ตั้งแต่เรื่องของการจัดวิตามินเฉพาะราย การทำเรื่องของ Anti Aging การทำเรื่องของ Stem Cell ค่ะ อันนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Healthcare ทั้งสิ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังมีจุดเด่นนะคะ ในการเป็นที่ปรึกษาให้กับคลินิกการแพทย์ทางเลือกค่ะ ที่ประกอบไปด้วยคลินิกการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีคลินิกที่อยู่ในเครือและพันธมิตรมากมายค่ะ เช่น กรีนเวลล์เนสสหคลินิก เจ้าจุงอีสหคลินิก BHC สหคลินิกค่ะ และกำลังจะเปิดขึ้นอีกหลาย ๆ ที่มากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ